ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเอาเพื่อนคลิปนี้ มาดูดับหน่วยบนนั่นเพื่อนนะดูดับหน่วยบน ดับหน่วยบนรู้สึกว่า ดับสี่ตัวนั้นเพื่อนนะดับสี่ตัวมา ปีกว่านั้นเพื่อนนะดับสุดแล้วดับสี่ตัวยังไม่ผิด ดับหน่วยบนนั้นเพื่อนนะดับสี่ตัว ดับสี่ตัว ส่วนที่เหลือก็เป็นเลขเด่น ส่วนที่นี่คือไม่เคย สิบงวดนั้นเพื่อนนะ สามสิบสามงวดติด งวดนี้สามสิบสี่นะ อ่ะก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็น เรียกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการด้วยนะครับ ดับหน่วยบนนั้น เราดับไปแล้วนี่ก็มาดับหน่วยบน <coughs> ดับบนอีกที นะสี่ตัว บวกกับผลออกทั้งหลักร้อยหลัก สิบหลักหน่วยแล้ว กับสามเป็นเจ็ดเจ็ดตัวนะมีช่องว่างหนึ่ง ที่ใช้หน่อยเดียว ดูตัวใหญ่ๆเลยเพื่อน นี่กัน คือดับ <coughs> นั้นเพื่อนนะ ดับหน่วยบนนั้นเพื่อนนะดับหน่วยบน ดับหน่วยบน สามสี่งวดสามสิบสามงวดติดนั่น สิบสามงวดติดดับหน่วยบน ไปสิบได้ไปร้อยได้นั่นเพื่อนนะอาจไปร้อย สอง อ่า ผลออกงวด ทุกงวดบวกเหมือนกันนั้นเพื่อนนะ บวกหนึ่ง บวกหนึ่งบวกสามบวกสอง ไปเพื่อน ได้สี่บวกหนึ่งบวกสามบวกสอง ได้แปด บวกหนึ่งบวกสามบวกสอง ดูหลักหน่วยนั่นเพื่อนนะไม่มีไม่มี ไปหลักสิบบ้างไหมตั้งแต่นี้มานี่ แปด มาหลักสิบด้วย มาหลักร้อยด้วย แต่หลักหน่วยไม่มา <coughs> หลักหน่วยบนไม่มา ไปหลักอื่นได้นั่นเพื่อนนะ มางวดนี้ มางวดนี้ดับ เด่นหก ไม่มีนั่นเพื่อนนะไม่มี ไม่มี อ่าสามตัวบนอยู่อีกแถบนึงฝั่งนี้ไม่มีหลักหน่วย สี่ตัวไม่มีหลักหน่วยนั่นเพื่อนนะ มางวดถัดมา ดับห้าดับหกดับเก้า ดับหนึ่ง มาสิบเป็นเพื่อนมาร้อย มาสิบมาร้อยได้ มาร้อยมาสิบ หน่วยไม่มา หน่วยอยู่อีกฝั่งหนึ่ง อ่ะมางวดนี้นั้นเพื่อนนะ บวกหนึ่งบวกสามบวกสอง มาไหนเพื่อนไม่มาไม่มา ออกสามมางวดนี้ออกสี่ อ่าบวกหนึ่งบวกสามบวกสอง ไม่มีนั้นเพื่อนนะไม่มีมาหลักสิบได้ แต่หลักหน่วยไม่มีไม่มา อ่ะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนไปเลยดีกว่านะเพื่อนนะผมนึกได้ว่าผมเขียนเป็น ชุดสองตัวบนให้เพื่อนไป เขียนสองตัวบนเสร็จแล้วที่นี่ผมไป ผมไปตัดด้วยเลขดับสิบ ผมเอาสูตรนี้ตัวตัวที่เหลือ ที่จะเป็นหลักหน่วยนะที่จะมาหลักหน่วยได้ที่นี่ผมไปนี่อีกทีหนึ่ง ผมไปว่าตัวไหนที่จะคู่หลักหน่วยตรงนี้ได้แล้วก็มาตัดตัดหลักสิบออกตัดหลักสิบออก มันก็เหลือไม่กี่ชุดนั้นเพื่อนนะ อ่ะผมเลื่อนไปเลยเพื่อนนะเราไปอธิบายนู่น งวดสุดท้ายเลยว่ามันไม่เคยมา ถ้ามาแล้วโทรมาด่าผมเลยนั่นเพื่อนนะที่ผ่านมาต่อไปไม่รู้นั่นเพื่อนนะ อ่ะมางวดนี้งวดที่เราจะนำไปใช้นั่นเพื่อนนะงวดที่ผ่านมา ศูนย์มาหลักสิบได้ สามสามไม่มีอยู่นี่มีศูนย์อย่างเดียวงวดถัดไป อ่าแปดออกแปด สามแปดแปด สามแปดแปด ไม่มีสาม แปดอยู่ฝั่งโน้นหมดอ่ะ งวดนี้ ดับสี่ดับห้าดับสามดับสองดับศูนย์บวกสอง <coughs> ดับสี่ดับห้าดับแปด ดับศูนย์ ดับหน่วยบนดับหน่วยบน ดับหน่วยบนนั้นเพื่อนนะ ดับหน่วยบนแล้วผมเขียนขึ้นมา ทั้งหมดเลยเลขที่ว่าจะมาคู่กับหลักหน่วยชุดนี้นั้นเพื่อนนะ ตัวที่เหลือ ตัวที่เหลือจากหลักหน่วย ก็จะมีหนึ่งมีสองมีสามมีหกมีเจ็ด มีเก้า ตัวที่ว่าเหลือจากนี้นั้นเพื่อนนะ อันนี้มันดับศูนย์ก็จะเป็นเหลือหนึ่ง เหลือสองเหลือสามเหลือหก เหลือเจ็ดเหลือเก้าเหลือแค่นั้นนะเพื่อน เหลือแค่นั้นเสร็จผมไปดู ผมไปดูที่ว่าเลขกลุ่มไหนที่ว่าจะมาคู่กับเลขที่ว่าเลขเกิดได้นั้นเพื่อนนะ แล้วผมก็มาจับเป็นสองตัวบนให้เพื่อนไป ผมเขียนได้ห้าสิบชุดนั้นเพื่อนนะผมตัดออกไป ผมตัดออกไปสี่สิบหกชุดเหลือสี่ชุดนั้นเพื่อนนะสองตัวบน เป็นสองตัวบนอยู่ ที่เหลือตัดแล้วนั้นเพื่อนนะเหลืออยู่สี่ชุด เดี๋ยวผมจะปรับลงนั้นเพื่อนนะ เราจะให้เพื่อนดู ปรับลงสุดเลยนั้นเพื่อนนะ ต้องปรับลงสุดเลยเพราะว่า ผมเขียนตัวใหญ่ เว้นแถวอีกต่างหาก เท่ากับเต็มกระดาษ เอ สี่ แล้วนะเพื่อน ยังไม่หมดอีกต่างหากแล้วเนี่ย ยังไม่หมดนั่นเพื่อนนะ ต้องถ่ายอีกด้านหนึ่งนั้นเพื่อนนะถึงจะจะเห็นทั้งหมดเลย นี่เห็นเพื่อนนะ เดี๋ยวตอนตอนจบค่อยไอ้นี่อีกทีนึงนะเพื่อนนะผมอธิบายตัวเลขที่ผมจับไว้นั้นเพื่อนนะ ตัวที่เหลือจาก เมื่อกี้นี่ เหลือจากดับแล้ว หลักหน่วยก็จะมีสาม มีสามมีหกมีหก มีสามมีหกนั้นเพื่อนนะแล้วก็มีหกมีเจ็ด มีเจ็ดมีเก้า กลุ่มกลุ่มหลักหน่วยผมเอาหลักหน่วย ไปจับใส่กับเลขที่ว่าจะมาด้วยกันกับหลักสิบนั้นเพื่อนนะที่จะมาด้วยกันกับหลักหน่วยหลักสิบตัวไหนที่จะมากับหลักหน่วยแต่ละแต่ละชุดแต่ละชุดเสร็จแล้ว ผมมานั่งตัดนั้นเพื่อนนะวันนี้ทั้งวัน วันนี้ทั้งวันผมมานั่งตัดตัดแล้ว มันจะเหลืออยู่ ผมตัดดับนั้นเพื่อนนะ ผมเขียนตัดดับ ดับสองตัวบนนั้นเพื่อนนะ เขียนตัดดับสองตัวบนนั้นเพื่อนนะ อ่ะผมลอกไว้หมดแล้วแล้วผมติ๊กออกไปหมดแล้วเพื่อนเพื่อนต้องไปดูนี่ หมายความว่าที่ผมติ๊กออกไป ที่ผมติ๊กออกไปนี่ตัวข้างบน สองสาม สองสามติดดับ เลขสามติดดับหลักสิบติดดับ ติดดับ ติดดับเลขเบิ้ลเนาะนะเพื่อนนะสาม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 ก็ติดดับ อ่าติดดับเราที่ว่าผมเคยทำที่นี่ผมมาตัด นั่งตัดเสร็จแล้วมันเหลืออยู่ ตั้งตัดหมดนั่นเพื่อนนะข้างบนแถบบนนี่หมดเลย แถบนี้หมด แถบนี้มาเหลือตัวเดียว เหลืออีกสองเจ็ด แถวนี้หมด แถวนี้เหลือ เหลือตัวนี้ หมด แถวนี้หมดแถวนี้หมด แถวนี้เหลือ แถวข้างล่าง ข้างล่างเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวข้างล่างตัวนี้ เหลือตัวนี้ตัวเดียว อ่า ห้าสิบห้าสิบชุดนั่นเพื่อนนะห้าสิบชุดผมตัดไปสี่สี่สิบหกชุดเหลืออยู่สี่ชุดข้างล่างนี่ เหลือสี่ชุดข้างล่างเหลืออยู่สี่ชุด สองตัวบนนั้นเพื่อนนะ <coughs> เหลือสี่ชุด เดี๋ยวผมจะวงแล้วก็จะ ถ่ายกับกล้องให้เพื่อนดูนั่นเพื่อนนะถ่ายกับเปลี่ยนกระดาษไปอีกด้านหนึ่งเพื่อมันจะได้เห็นตามนี่ตามที่เราปรับ เดี๋ยวผมวงตัวเด่นนั้นเพื่อนนะตัวไหนจะมาผมไม่รู้นะผมทำตามสูตรนั้นเพื่อนนะ ผมทำตามสูตร เด่นตัวนี้ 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 เด่นข้างล่าง แล้วผมจะไม่ย้ายลงมานั้นเพื่อนนะผมจะให้ถ่ายให้เพื่อนดูทั้งหมดเลย หมุนเลยนั่นเพื่อนนะ ถ่ายด้านนี้ ถ่ายด้านนี้จะปรับกล้องอีกอย่างหนึ่งนั้นเพื่อนนะ ปรับกล้องไปคนละอย่าง อ่ะเพื่อนแคปเอาแล้วก็ไปนี่เอานั้นเพื่อนนะ ถ้ากับว่าจะเหลือสี่ชุดนั้นเพื่อนนะเหลืออยู่สี่ชุดเพื่อนชอบชุดไหนก็ตามที่ผมตัดดับที่ผมเคยทำนั้นเพื่อนนะ ก็จะเหลือสองเจ็ด สองเก้า แล้วก็เก้าสอง เก้าสองเจ็ดสองนั้นเพื่อนนะ ตัวไหนที่จะมาหลักสิบหลักหน่วย อันนี้คือตามเลขเด่นที่ผมทำได้นั้นเพื่อนนะ ตามเลขเด่นที่ผมทำได้ อืม อ่ะเพื่อน ผมไม่ได้ย้ายลงไปนั้นเพื่อนนะผมถ่ายให้หมดเผื่อเพื่อนชอบชุดไหนที่ว่าผม นี่แล้วผมแค่เอาดินสอติ๊ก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 เห็นหมดทุกตัวนั้นเพื่อนนะเลขที่จะมากับหลักหน่วยคือชุดนี้ทั้งหมดเลย อ่าถ้าได้หลักหน่วยชุดนี้ ถ้าได้หลักหน่วย ตามจำนวนที่ว่าเลขเด่นนี่เลขเกิดนี่ กี่ตัวนี่ หนึ่ง สามสี่ห้าหกหกตัวนั้นเพื่อนนะ เลขเด่นหกตัวหลักหน่วย ผมเอาเลขที่จะมาด้วยกันเอาเลขมาด้วยกันครับ นี่มาจับแล้วก็เพื่อนก็ไปเอาแต้มตัดอีกทีนึงนั่นเพื่อนนะ บางทีแต้มก็ผิดนั่นเพื่อนนะ อ่ะขยม บางทีแต้มก็ผิด อ่ะ ถ้ากับว่าสองตัวบนนั้นเพื่อนนะสองตัวบนผมทำได้ ผมทำได้วันนี้ เฉพาะสูตรนี้นั้นเพื่อนนะเฉพาะสูตรนี้ผมทำได้สี่ชุด ได้สี่ชุดนั้นเพื่อนนะ สองเก้า สองเก้าสองเจ็ด เจ็ดสองเป็นตัวกลับกันนั้นเพื่อนนะเป็นตัวกลับตัวไหนจะมาสิบมาหน่วยเพื่อนก็ ไปนี่เอาแต่ จะเป็นคู่เป็นคี่เพื่อนก็ไปตัดอีกทีนึงแค่สี่ชุด แค่สี่ชุดนั้นเพื่อนนะผมทำได้แค่สี่ชุด อืม บางทีเด่นสิบหน่วยเด่นคู่คี่ก็ผิดนั้นเพื่อนนะ แต้มก็ยังผิดเลย แต่เลขของเรายังไม่ผิดเมื่อเลขของเรายังไม่ผิด แล้วก็ เดินต่อไปนั้นเพื่อนนะ เดินต่อไป จะถ่ายยังไงมันจะตรงเพื่อน ถ่ายอย่างนี้ ตรงไหม